ครับสวัสดียามเช้าที่สวนสรรครับวันนี้เราก็ จะพาปั่นจักรยานกันเหมือนเคยนะครับ วันนี้อากาศดีมาก เดี๋ยวเราก็จะ ปั่นสำรวจ รอบๆสวนสรรเรานะครับ ในหมู่บ้านนี่พอไม่ต้องไปไกล ก็เดี๋ยวดูกันไปนะครับ ไปเส้นทางไหนบ้าง ครับเดี๋ยวเราจะปั่นย้อนจากสวนสรรออกไปปากทางนะครับ แล้วค่อยวนกลับมาในหมู่บ้านอีกที นี่ก็อากาศสบายๆครับ อากาศเย็นดีมากเลย เหมาะกับการปั่นจักรยานครับนี่อากาศเริ่มเย็นแล้ว ก็ไปกันไปเรื่อยๆก่อนครับ
Beats per minute.
อากาศก็สบายๆนะครับนี่ อุณหภูมิวัดจากไมล์จักรยานก็15 องศาครับตอนนี้ อากาศกำลังเริ่มเย็นครับสบายๆมากตอนนี้ ปั่นย้อนออกมาจากสวนสรรออกมานะครับ จะออกมาทางปากทางเข้า ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามไปเขตหนึ่งของนิคมนะครับ แยกตรงนี้ แยกอะไรแยกวัดชัยมงคล
Average speed. 27.3 kilometers per
ครับตอนนี้เราก็จะปั่นมาจะถึง ปากทางที่ เข้าไปสวนสรรเรานะครับ มาทางถนน ลำปางแจ้ห่มนะครับ ระยะทางจากสวนสรรเรามาถึงปากทางนี้ก็ประมาณ 3 โลครึ่ง เกือบ 4 โล นะครับ เดี๋ยวเรานี่เราก็จะเลี้ยวซ้ายย้อนกลับขึ้นไปเข้า ทางที่เข้ามาหมู่บ้านอีกทางหนึ่ง ครับตอนนี้เราก็ออกมาถึงเส้นของ
Beats per minute.
ถนนเส้นลำปางแจ้ห่มแล้วนะครับ เราจะปั่นย้อนขึ้นไป หาทางเข้าไป หมู่บ้านไปที่สวนสัตว์เราอีกทางหนึ่งครับ
120 beats per minute.
ครับเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เข้าไปตรง ทางเข้าหมู่บ้านอีกทางหนึงครับ บ้านของน้ำรัด ครับเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาจะบ้านคลองน้ำลัดก็จะผ่านมาเข้ามาทางเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ปั่นไปดูครับว่าจะหลงทางไหม จะกลับไปที่สวนสรรเราได้หรือเปล่านะครับ ลองดูครับ ตรงนี้เราก็จะผ่านทุ่งนาครับ ที่ตอนนี้ก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันจะหมดแล้ว ครับ ไปเรื่อยๆครับ เลี้ยวซ้ายมานะครับ แล้วก็จะวนไปตามทาง แถวนี้ก็จะมีที่ประกาศขายอยู่หลายที่นะครับ ก็ทำเลก็ เป็นทุ่งนานะครับ ใครสนใจมาหาซื้อที่แถวนิคมก็มาหาดูได้ครับเยอะ อากาศดีครับ ครับก็วนกันไปนะครับ สำรวจเส้นทาง ทางในนิคมนี่มันก็จะทางคล้ายๆกันครับ ใครไม่เคยมาก็จะหลงหน่อย เส้นทางจะเหมือนกันหมดทุกหมู่บ้าน ก็ลองดูครับเราจะกลับไปถึงสวนสรร ตอนกี่โมง นี่สุดท้ายต้องใช้ GPS นำทางกลับครับ ปรากฏว่าหลง <laughs> อันนี้เราก็ใช้ GPS นำทางกลับไปสวนสรรอยู่ ไม่ต้องกลัวครับเรามีปักหมุดสวนสรรอยู่ ใครหลงก็ GPS นำทางได้ครับ นี่เรากลับมาถึง สวนสรรเราจนได้นะครับโดย ใช้ GPS นำทาง ครับเราก็กลับมาถึงสวนสรรนะครับ ผลของการไปทัวร์หมู่บ้านก็คือหลง กลับมาได้โดย GPS นำทางมานั่นเอง เดี๋ยวเราก็ ว่ากันต่อจะไปไหนต่ออีก